คำประกาศเกียรติคุณ นายณรงค์วิทย์อุ่นแสงจันทร์ ศิษย์เก่าดีเด่นโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ปีการศึกษา 2557 เลขประจำตัว 2928 นายณรงค์วิทย์อุ่นแสงจันทร์ เกิดวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2509 เขาเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รุ่นที่ 1 หลังจากสำเร็จการศึกษาไปศึกษาต่อระดับปริญญาตรีและปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ด้วยความที่เป็นผู้นำและรักในการกีฬามาโดยตลอด จึงได้รับการชักชวนจากภารดาดร.เลอชัย ลวสุด ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีในขณะนั้น มาช่วยทำทีมนักฟุตบอลช้างเผือก โดยมุ่งหวังที่จะสนับสนุนให้นักเรียนที่มีความสามารถในด้านฟุตบอลจากทั่วทุกภูมิภาค ได้เข้ามาฝึกฝนอย่างจริงจัง และก้าวไปสู่ทีมสโมสรฟุตบอลอาชีพในอนาคต จากผลการทำงานที่ผ่านมา นายณรงค์วิทย์อุ่นแสงจันทร์ เป็นผู้ทุ่มเท สนับสนุน วางแผนในการบริหารจัดการให้กับทีมฟุตบอลโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีมาโดยตลอด ทำให้นักฟุตบอลโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ได้รับรางวัลชนะเลิศหลายรายการ ทั้งจากกีฬากองทัพอากาศ กีฬากรมพละศึกษา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไนกี้ พรีเมียร์คัพ โค้กคัพ และแชมป์กีฬาเจ็ดสี ถือได้ว่านายณรงค์วิทย์อุ่นแสงจันทร์เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาโครงการพิเศษที่สำคัญตั้งแต่เริ่มต้นโครงการ นอกจากนั้นยังนำทัพนักฟุตบอลอัสสัมชัญธนบุรี เลื่อนชั้นขึ้นสู่ AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น 2 ในนาม สโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ด ส่งผลให้นักฟุตบอลโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีหลายคนก้าวเข้าสู่นักฟุตบอลอาชีพ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ เช่น นายธีรศิลป์แดงดา นายกวินธรรมสัจจานันท์ นายกิรติเขียวสมบัติ นายธีรธรบุญมาทัน นายประกิตดีพร้อม นายสารัตน์อยู่เย็น นายอาทิตย์ดาวสว่าง นายนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม และนายประวีณวัฒน์บุญยง เป็นต้น ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ประธานบริษัท VK Garment จำกัด ประธานบริษัทไทยวิลลี่นิตติ้ง 1984 จำกัด ที่ปรึกษากลุ่มโรงพยาบาลวิชัยเวช ผู้อำนวยการนักกีฬาโครงการพิเศษโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ผู้จัดการทีมอัสสัมชัญยูไนเต็ด
เจ้าสัวน้อยเลือดนักสู
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ นายณรงค์วิทย์อุ่นแสงจันทร์ศิษย์เก่าดีเด่นโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีปีการศึกษา 2557
้ สู้สู้อย่างกล้าหาญ ใจเข้มแข็งนำธงแดงขาวสู่เส้นชัย วันนี้เราต้องชนะ วิริยะยึดมัน ช่วยกันส่งเสียง แสดงพลัง พลังชาวอัสสัมชัญ
คำประกาศเกียรติคุณ ภราดาดร.ชำนาญเหล่ารักผล ศิษย์เก่าดีเด่นโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ปีการศึกษา 2557 เลขประจำตัว 2274 ภราดาดร.ชำนาญเหล่ารักผล เกิดวันที่ 9 ธันวาคม 2505 ศิษย์เก่าโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีรุ่นที่ 16 จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี มัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ปริญญาตรี จากวิทยาลัยแสงธรรม และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโทและปริญญาเอก จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ถวายตัวเป็นนักบวชครั้งแรก เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2531 ถวายตัวตลอดชีวิต เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2538 ตลอดระยะเวลาที่เป็นนักบวชได้รับมอบหมายให้บริหารงานโรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนคาเวียแห่งประเทศไทยหลายแห่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ขณะที่บริหารโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ได้ทุ่มเท เสียสละ มุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนในหลายด้าน อาทิ การนำระบบ e-Office มาใช้เพื่อการสื่อสารและประสานงานภายใน นำ iBoard มาใช้ในห้องเรียน รณรงค์ประหยัดพลังงานจัดและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ก่อสร้างอาคารลวสุดเป็นบ้านพักนักกีฬาโครงการพิเศษ ก่อสร้างอาคารเรียนเซนต์ปีเตอร์ ก่อสร้างอาคารโกลเด้นจูบิลี่ เป็นอาคารโภชนาการ ยิมเนเซียม ศูนย์กิจกรรม และกีฬาในร่ม ปรับปรุงอาคารเซนคาเบรียลและอาคารอินเดลฟองโซ เป็นอาคารเรียนหลักสูตร English Program ปรับปรุงสนามฟุตบอลว่อมประชานุกูล ปรับปรุงอาคารสถานที่ต่างๆ ให้ทันสมัย สวยงาม เหมาะสมกับการใช้งาน และมีผลงานอื่นๆ อีกเป็นจำนวนมาก จากผลการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ รางวัลผู้บริหารที่มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น ระดับจังหวัด จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี ปี 2545 รางวัลเหรียญเงิน การจัดการเรียนรู้แบบธุดงคศึกษา จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา เกียรติบัตรเหรียญทอง ผู้บริหารสถานศึกษา ที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นอัจฉริยะ เครื่องราชอิสริยาภรณ์เบญจมดิเรกคุณาภรณ์ ปี 2550 รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปี 2554 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ปี 2557 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ภารดาดร.ชำนาญเหล่ารักผล ศิษย์เก่าดีเด่นโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ปีการศึกษา 2557 คำประกาศเกียรติคุณ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีชาวานิชเศรษฐกุล ศิษย์เก่าดีเด่นโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ปีการศึกษา 2557 เลขประจำตัว 1733 รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีชาวานิชเศรษฐกุล เกิดวันที่ 10 เมษายน 2501 เข้าเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รุ่นที่ 9 จากนั้นไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สำเร็จการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์การแพทย์ แพทยศาสตร์บัณฑิต และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สูตินารีเวชวิทยา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญสาขาสูติศาสตร์นารีเวชวิทยา วุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวจากแพทยสภา ประวัติการทำงาน เป็นนายแพทย์ฝึกหัดโรงพยาบาลชลบุรี นายแพทย์ 4 โรงพยาบาลสวนสรานรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายแพทย์ 6 โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี อาจารย์ 6 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ และรองศาสตราจารย์สถานวิทยาศาสตร์คลินิกคณะแพทยศาสตร์ ขณะรับราชการในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีชาวานิชเศรษฐกุล ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆ อาทิ เป็นหัวหน้าสาขาวิชาสูติศาสตร์นารีเวชคนแรก รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและวางแผน ประธานคณะกรรมการองค์กรแพทย์ หัวหน้ากลุ่มงานแพทย์คนแรก หัวหน้าสถานวิทยาศาสตร์คลินิกคนแรก ผู้ช่วยอธิการบดีและรองอธิการบดีฝ่ายวิจัย ผู้อำนวยการสำนักทรัพย์สินทางปัญญาและบ่มเพาะวิสาหกิจ และคณะกรรมการแพทยสภา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นอกจากนั้นยังดำรงตำแหน่งหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกองค์กรกว่า 40 ตำแหน่ง ตำแหน่งทางการแพทย์กว่า 10 ตำแหน่ง และผลงานทางวิชาการกว่า 17 ชื่อเรื่อง ขอเสียงปรบมือต้อนรับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีชาวานิชเศรษฐกุล ศิษย์เก่าดีเด่นโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ปีการศึกษา 2557 คำประกาศเกียรติคุณ พลเอกหฤทธิ์ พุ่มหิรัญ ศิษย์เก่าดีเด่นโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ปีการศึกษา 2557 เลขประจำตัว 154 พลเอกหฤทธิ์ พุ่มหิรัญ เกิดวันที่ 23 มกราคม 2499 สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากนั้นไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 16 โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 27 หลักสูตรโดดร่มรุ่นที่ 115 หลักสูตรจู่โจมรุ่นที่ 54 ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรชั้นนายร้อยทหารราบ ศูนย์การทหารราบซิงเกิลตันกองทัพบก ประเทศออสเตรเลีย โรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ 66 ปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยบูรพา หลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรภาครัฐร่วมเอกชนรุ่นที่ 22 และได้รับทุนอื่นๆ จากรัฐบาลประเทศอิสราเอล สหรัฐอเมริกา และอังกฤษ ตลอดระยะเวลาของการรับราชการ พลเอกหฤทธิ์ พุ่มหิรัญ ได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญต่างๆ อาทิ รองผู้บัญชาการโรงเรียนกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบก รองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหาร ที่ปรึกษาพิเศษกองบัญชาการกองทัพไทย นอกจากนั้นยังมีหน้าที่พิเศษ โดยได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้เป็น ราชองครักษ์เวร ตุลาการศาลทหารกรุงเทพ นายทหารพิเศษประจำกรมนักเรียนนายร้อยรักษาพระองค์ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า นายทหารพิเศษประจำกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ ราชองครักษ์พิเศษ และอาจารย์พิเศษหลายสถาบัน ผลงานสำคัญที่ผ่านมา ส่งผลให้พลเอกหฤทธิ์ พุ่มหิรัญ ได้รับเหรียญและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดังนี้ เหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นที่ 2 ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ เหรียญราชการชายแดน ประถมาภรณ์มงกุฎไทย ประถมาภรณ์ช้างเผือก และมหาวชิรมงกุฎ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพลเอกหฤทธิ์ พุ่มหิรัญ ศิษย์เก่าดีเด่นโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ปีการศึกษา 2557